สวัสดีครับ วันนี้ผมลองกองครับ BMW Genius จาก BMW Barcelona Motor ครับ วันนี้เราพามาชมไฮไลท์นะครับดาวเด่นของบูธ BMW ครับว่ามีอะไรเปิดตัวใหม่หรือว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ และคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวเด่นเช่นกันนะครับก็คือ BMW 5 Series หรือว่า Series 5 นั่นเองกับรหัส 30e ซึ่งเป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับคันที่อยู่ข้างๆผมนี้เป็นรุ่นย่อย Inspiring ครับ BMW Series 5 รหัส 30e Inspiring นะครับสังเกตได้จากการตกแต่งภายนอกของเขานะครับซึ่งมีความแตกต่างจากรุ่น M Sport อย่างเห็นได้ชัดนะครับสังเกตจากบริเวณเปลือกกันชนด้านล่างครับซึ่งจะเน้นใช้สีดำเงาเนี่ยน้อยลงกว่ารุ่น M Sport นะครับและที่โดดเด่นชัดเจนที่สุดก็คือกระจังหน้าของเขาครับจะเป็นสีไทเทเนียมบรอนซ์หรือว่าขลิบสีทองนั่นเองนะครับซึ่งจะมีความหรูหรามากขึ้นนะครับมากกว่าความสปอร์ตเอาใจสายหรูหรานั่นเองนะครับรวมถึงไทเทเนียมบรอนซ์ตัวนี้ยาวไปถึงด้านข้างของตัวรถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบกระจกหน้าต่างนะครับหรือจะเป็นขอบกันชนด้านหลังก็เป็นสีเดียวกัน รวมถึงล้ออัลลอยด้านข้างของเขาด้วยครับก็จะเป็นสี two-tone ที่มีไทเทเนียมบรอนซ์ตัดสลับด้วยเช่นเดียวกันครับโดยดูสังเกตจากด้านหลังของเขานะครับในรุ่น Inspiring นะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือแถบสีดำเงาด้านล่างเนี่ยจะลดน้อยลง แล้วเราเห็นจะเป็นสีทองแบบนี้ตัดสลับเข้าไปแทนนะครับแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับที่เคยมีในรุ่นตัว 530e M Sport นั้นก็จะไม่มีสปอยเลอร์หลังในตัวนี้นะครับก็จะเน้นความเรียบหรูแล้วก็ดูโดดเด่นบนท้องถนนได้เช่นเดียวกันจากสีทอง ตัวออปชันแล้วก็ภายในยังมีความน่าสนใจไม่น้อยกว่ารุ่น M Sport เลยนะครับไล่กันมาตั้งแต่ตัวลำโพงนะครับยังคงเป็น Harman Kardon นะครับแล้วก็มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบ Driving Assistant ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Driving Plus ได้ด้วยนะครับรวมถึงยังมี Ambient Light ต่างๆนะครับแล้วก็การขับขี่ต่างๆ ยังคงเอาไว้ซึ่ง character ของ Series 5 รหัส 30e เช่นเคยครับผมโดยเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ character การขับขี่นะครับยังคงมาจากเครื่องยนต์นะครับ4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับ Twin Power Turbo จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งยังคงแรงม้าอยู่ที่ 299 แรงม้านะครับแล้วก็ยังสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน WLTP นะครับรวมถึงยังมีการชาร์จนะครับรองรับที่ 7.4 กิโลวัตต์หรือว่า maximum อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ถ้าเป็นไฟ 3 เฟสด้วยเช่นเดียวกันครับและด้านหลังของผมอีกคันหนึ่งนะครับก็คือสุดหล่อที่โชว์อยู่กลางฟลอร์นี้เลยนะครับนั่นก็คือ BMW Series 4 นะครับเป็นรุ่น LCI หรือว่ามีการปรับโฉมแล้วนั่นเอง ซึ่งคันที่เรามาโชว์คันนี้จะเป็น Series 4 นะครับ Convertible หรือว่าเป็นหลังคาเปิดประทุนนั่นเองนะครับซึ่งยังคง character การขับขี่ที่ขับสนุกเร้าใจในแบบฉบับของ Series 4 เหมือนเคยนะครับแต่ว่ามีการปรับโฉมเล็กน้อยนะครับในส่วนของไฟหน้าที่เราสังเกตได้ชัดเลยก็คือจะเป็นแถบ Double Stripe นะครับหรือว่าเป็นแถบคู่ด้านข้างนะครับเป็นไฟหน้าตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลย แล้วก็ไฟท้ายนะครับมีการเปลี่ยนมาใช้ laser light ดีไซน์ใหม่นะครับซึ่งจะมีความ 3 มิติแล้วก็โดดเด่นในท้องถนนเวลาที่ต้องขับตามเนี่ยเห็นได้ชัดจากระยะไกลเนี่ยมากขึ้นด้วยครับผมพละกำลังยังคงมาจากเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ Twin Power Turbo นะครับ 258 แรงม้าเช่นเคยครับ และภายในนะครับก็มีการ LCI หรือว่าปรับโฉมเช่นกันนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับด้านล่างจะเป็นพวงมาลัยทรงท้ายตัดนะครับเพื่อให้การขึ้นลงรถเนี่ยเข้าออกรถได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ OS หน้าจอเนี่ยมีการอัปเกรดจาก OS 8 เป็น OS 8.5 แล้วด้วยเช่นกันครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ในงานนี้ครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับรถขายดีตลอดกาลของ BMW นั่นเองนะครับเป็น BMW Series 3 นะครับซึ่งไฮไลท์ที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือจะเป็นรุ่น 30e หรือว่าเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นั่นเองครับซึ่งรอบนี้มีการอัปเกรดนะครับแบตเตอรี่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลแตะ100 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากรุ่นเดิมเนี่ย50-60 กิโลเมตรนะครับก็ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรแล้วนะครับรอบนี้ได้แตะ100 โลเรียบร้อยครับมาพร้อมพละกำลังการขับเคลื่อนนะครับจากเครื่องยนต์นะครับเบนซิน 2.0 ลิตรเช่นเคยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของล้อนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยจะเป็นล้อ two-tone ลายใหม่นะครับแบบนี้เลยครับมาพร้อมคาลิปเปอร์เบรกนะครับ M Sport สีแดงนะครับโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็ภายในนะครับมีการปรับเปลี่ยน LCI ไปในทางเดียวกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมาเช่นกันครับคือพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ท้ายตัดนะครับช่องแอร์ดีไซน์ใหม่หน้าจอ OS นะครับ 8.5 ใหม่เช่นเดียวกันครับผม และนี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดนะครับที่บูธ BMW ในงาน Motor Show นะครับครั้งที่ 46 ครั้งนี้นั่นเองนะครับซึ่งใครที่สนใจ BMW นะครับรุ่นต่างๆ หรือว่าข้อเสนอพิเศษต่างๆนะครับสามารถมาสอบถามกับที่ปรึกษาการขายของเราจาก Barcelona Motor ได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกมาที่งานนะครับสามารถไปติดต่อที่โชว์รูมของเราได้ทั้ง 3 สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาวิภาวดีนะครับหรือว่าสาขาบางแคนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่สาขาเชียงใหม่ได้เช่นเดียวกันครับหรือติดตามข้อมูลข่าวสารจาก Facebook Fanpage ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ BMW Barcelona Motor ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ